ဥပ္ပိစေယော ဟေတုပစ္စယ။ တိယဗျာကရဓမ္မပရိစ္ဆာကုအာသရောသဗျာကရောသဓမ္မပိစေယောဟေတုပစ္စယ။ တိယဗျာကရဓမ္မပရိစ္ဆာကုအာကုသရောသအကုသလောသဓမ္မဥပ္ပိ
มีจัดกิจกรรม ปีใหม่นะก็มีการสาธยายพระอภิธรรมปิฎก ในสูตรของมหาปัฏฐานนะซึ่ง เมื่อ สถานที่ใดมีการสาธยายมนต์ ที่นั้นย่อมเกิดมงคลแก่ชีวิตทั้งแก่ผู้ สาธยายเองและก็ผู้ที่ได้ยินได้ฟังซึ่งเป็นพระพุทธพจน์ซึ่งเป็นพระอภิธรรมปิฎก ซึ่งมีเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนเพราะฉะนั้นผู้ที่ ได้ รับฟังหรือผู้ที่ได้สาธยายมนต์นี้ก็จะเป็น สิริเป็นมงคลทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองให้กับสถานที่นั้นๆซึ่งปีนี้ ทางวัดนันตารามร่วมกับส่วนราชการของจังหวัดพะเยาได้แก่ หน่วยงานในจังหวัดนะ ข้าราชการประชาชนสถานศึกษาได้แก่มหาวิทยาลัยมหามหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตพะเยา รวมทั้งถึง พะเยาทีวีนะ รวมทั้งส่วนราชการในอำเภอเชียงคำก็ได้เข้ามาสนับสนุนทำให้งานนี้เกิดขึ้น ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดค่ำคืนนี้ก็จะมีการ ทำวัดเย็นกิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงหนึ่งทุ่ม มีการรับฟังธรรมะบรรยายมีการปฏิบัติธรรมแล้วก็มีการสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ข้ามปี อันนี้ก็เป็นกิจกรรมสำหรับวันนี้ แล้วก็ส่วนในวันพรุ่งนี้ ก็จะมีกิจกรรมช่วงเช้าก็จะทำพิธี สิ้นสุดของการสาธยายพระอภิธรรมแล้วก็เวลาเจ็ดโมงเจ็ดโมงเป็นต้นไปก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรอาหารแห้งให้กับพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ รับพรกรวดน้ำรับพร ร่วมกันแล้วก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ทุกท่านทุกคน ขอเจริญพรปีใหม่ นั้น ร้อน
นันตาราม วัดนันตารามเชียงคำ
สดหรืออะไรเนี่ย อ๋อ บันทึก
ဆောင်နော်ပါတော့ဝေရဟန်ပအိုပြလန်ခေါ်ပြီးပထန်နော်နမနော်
แต่ไม่ถึงน้องเลยแยกอย่างนี้
ဝေပ အိုလုံး တတဲချို စေခါဒ
นะ แต่รู้จริงกว่ามา
ဘုံကံ ဘွယ် ပ ပံကခါ
เออ
ကျောင်းနန္တာရမ်နော်ကျောင်းရနော်မင်းတော့ဘာတဲ့ကဲနီနေနော်ဤဘွေစီအနင်းကတဲ့စနော်။